ร้อนมากเลยดูดิ อากาศคือวันนี้แดดร้อนมาก พอดีได้เป้าหมาย ไว้ที่ต้นอะไรก็ไม่รู้น่ะ ไหนอะไหนไข่ไหนรัง นู่นไข่มดแดงอยู่นู่นเอ้ยใช่รังมดแดง นู่นนะ มาลุ้นกันทุกคน มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าจะมีให้ไหมวันนี้จะมีไข่ให้ไหม เดี๋ยวมาค่อยดูกันนะคะ พร้อมพร้อมพร้อม
เป้าหมายของเราครับ
จัดไป เชื่อไหม ต้องเชื่อไหมโอ้ ใส่ยาง ฮึบฮึบ ลุ้นลุ้นลุ้นอุ้ยมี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 อยู่นะ ลงมาแล้วอุ้ยเยอะด้วย มีมีทุกคนดูดูดู เดี๋ยวลงมากัน มีตัวเต็มเลย
<laughs> มีมีมีแต่ตัว
มีมีตัวเต็มเลย มี อุ้ยอุ้ยมีอยู่นะน่าจะมีอยู่นะขาวๆเข้ามา โอ้
มันนักไหม
ต้องช่วยไหมช่วยไม่ได้อุ้ยยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดเลยดูดูอุ้ยเยอะมาก หลังแรกหลังแรก หมดยัง
ยัง
อู้เยอะขนาดนั้นไม่ใช่ครึ่งถังแล้วเหรอ
ขนาดนั้นเลยนะ
ว้ายยังไงผักกระถิ่นเก็บไปกินกับส้มตำ หมดแล้วมั้ง
อืมมันยังออกอยู่เลย
แล้วสั่นนานเนี่ยวันนี้อยู่ปะ ฮะ แล้วสั่นนาน
โอ้เดี๋ยวเนาะมันมันใบลูกไม้เลย
นะไม่ใช่มันไหลลงมาเยอะแยะมาจากไหนดูกันไปดูกัน
ไข่ตัวนะ
อันนี้ไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดู
อันนี้ไข่ไม่ตรง
ป้า นโอ้โห มีแต่ตัวค่ะ รังแรกผ่านไป โอ้ย ไหนรังไหนสุดยอดโอ้ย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 เดี๋ยวข้ามไปถ่ายก่อนเขาบอกรังนั้นสุดยอด
โอ้
ไหนไหน
ไข่เก่งทั้งนั้นเลย
อยู่ไหนล่ะ ไหนไหนไหนไปไปทุกคนไปดูไปดู
ทุกคน
บอกว่ารังนี้แบบสุดยอด
ในที่สุดนะคะ เราก็เจอแล้ว
เดี๋ยวก็เจอแล้ว
นี่
เอ่อมันมันจะถ่ายไม่ค่อยทันนะคะ <laughs> อันไหนที่มันได้
โอเคครับ ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
ไปค่ะทุกคน
เป็นไงเป็นยังไงทีนี้
เดี๋ยวได้ตรงนี้ตรงนี้
ไปกันต่อ
เอาเอาไหนไหนไหนอีกไหนอีก
มีอีกมีอีก
นี่เดี๋ยว
มันเคี่ยงกันเนี่ยละคนหลายคนใหม่กันยาวยาว
ไม่ถึง
โอ้ย
นี่คือยาวทำไม โอ้ไม่จวบไหมโอ้ยห่างเลย
โอ้ยหล่นอีกแล้ว
มด มดกัด
โอ้ยหมด
โอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ โอ้ไข่ใหญ่ลงหมดแล้ว
มดกะกัดค่ะ
มีไหมอุ้ยมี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 อุ้ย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 เยอะเยอะเยอะ
มันไม่มาตรฐานเลย
หล่นลงมาแล้วหล่นลงมาแล้วทุกคนเดี๋ยวค่อยดูนะ
บังไหม
ค่อยดูนะไม่บอก ในที่สุดเราก็เจอ จะได้
ป๊าด
เหี่ยด้วยนะ
โอ้ยหล่นไปหมดแล้ว
เหี่ยก็เยอะครับ
น่าเสียดายจัง
อู้หนุนรังนึง
ไหนไหนไหน
พูดนะพูดนะ
ดูนู่นอีกรังนึง
ป๊าดต้นเดียวพี่น้อง
โอ้จะทำยังไงได้เนี่ย
ดูหูต้นเดียวมีตั้งหลายหลายหลาย
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง
เออเออเราทำไมเนี่ยเนี่ยยาวไปนะครับ มดกัดแตกหูแล้วครับ โอ้
เอาเร็ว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  เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ
โอ้ไม่ได้อันนี้
ทุกคน โอ้ย
ของทางครับ
เหี่ยวแล้วมั้ง นี่นี่คือผลงานของเราที่เราไปมา